ผมว่าแพงไปนะ
ไม่แพงหรอกค่ะ ยุคนี้น้ำมันก็แพงไข่ก็ขึ้นหมูก็ขึ้นคุณ
อืมจานเดียวเนี่ยนะครับเจ็ดร้อย
ใช่ นี่ฉันชิมทุกจานมาบอกว่าอาหารเค็มได้ยังไงเผ็ดได้ยังไง
อาหารก็แพงแพงนะคะประมาณเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็แบบไม่อร่อยจริงๆนะคะทุกคนเคยชิมหรือเปล่าคะ
อุ๊ย
อุ้ยพี่
ไปเร็วน้อง
พี่จะขี่เฮลิคอปเตอร์ไปเลยเหรอ
ก็แม่ไม่ให้ขับรถอาจจะเสี่ยงรถชนก็ได้อะ
โหอันนี้แหละจะเสี่ยงมากกว่าหนูกลัวพี่ตกเนี่ย
โอ้ย ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกจะกลัวทำไม
ถ้าจะไปกินอะไรอ่ะวันเนี้ย
กินข้าวไง
อือหือ
เอ๊ะก็บอกว่าจะไปกินข้าวนั่นตีเลยไหม
<laughs>
นี่จะถึงแล้ว
คนมันเริ่มมามือมือ
มาแล้วมาแล้ว
อู้ พี่ลงจอดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
มาถึงแล้ว
โอ้ยพี่นี่แหละหนูกลัวเสี่ยงมากโอ้
มาแล้วเธอไอ้น้องมาเร็ว มาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฮลิคอปเตอร์ถูกขโมย ซื้อมาแค่หนึ่งบาทเอง อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอุ๊ยสวัสดีค่ะมามาทานอาหารเหรอคะ
ใช่ค่
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งเลยนะคะเชิญนั่ง
ะ
โอ้ยพี่มาตรงนี้ดีกว่า
เลย เชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
รับอะไรดีคะ
เออมีเมนูอะไรบ้างล่ะคะ
หนูขอสปาเกตตี้
ไม่มีค่ะ
อ้าว อ่างั้นฉันฉันขอสเต็กค่ะ
ไม่มีค่ะ
ขอข้าวกะเพราค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เฮ้ยผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ
ผัดกะเพราอะไรคะ ผัดกะเพราไข่ดาว
ค่ะ
เอากี่สองจานเลยนะคะ
หนูขอก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ ไม่มีค่ะต้องกินเหมือนกันค่ะ
โอเค โอเคโอเคค่ะ
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
เออ
โอเคงั้นรอแป๊บนึงค่ะขอไปสับหมูก่อน
โอ้เธอ
หนูกลัวพี่
อาจารย์แรกค่ะอาจารย์แรกไปก่อนค่ะ
ค่ะโอ้ยได้แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอีกจานหนึ่งมานะคะ
ค่ะค่ะ
ห้องน้ำหรูหรานะเนี่ย
อืม อืมรอน้องก่อนดีกว่า
อืม แม่รสชาติใช้ได้นะเนี่ยชิมละชิมละอันนี้ค่ะอีกจานหนึ่งค่ะเอาไปไหนล่ะคะอีกคนนึงอ่ะ
รอของน้องก่อน ค่ะ อีกคนนึงไปเข้าห้องน้ำค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้นี่ค่ะอู้ชิมแล้วค่ะอร่อยค่ะรับไปเลยค่ะรับไปเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะมาชี้กัน อือห
อืมื
อ
พี่โคตรเค็มเลยอ่ะ
อืม เค็มปี โอ้โหน้อง เค็มมากเลยอ่ะแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
แม่ค่ะแม่ค่ะ
แม่ค้า
อะไรอะไรอะไรคะอะไรคะ
ทำไมอาหารเค็มอย่างนี้อะคะ
พูดเลยนะคะ
ทำไมอาหารเค็มจังเลยคะ
ฮะ
เค็มแล้วก็เผ็ดด้วยนะคะ
นี่ฉันชิมทุกจานมาบอกว่าอาหารเค็มได้ยังไงเผ็ดได้ยังไง มันอร่อยทุกจาน ร้านฉันเนี่ยขึ้นชื่อมิชลินเลยนะ
โอ้โหเอาแต่แต่มันเค็มจริงๆค่ะ
ใครเขากินก็บอกอร่อยทั้งนั้นแหละ เธอปากไม่ถึงหาเรื่องจะไม่จ่ายเงินฉันใช่ไหม
ไม่ใช่แต่มันเค็มจริงๆนะคะ
อย่ามาพูดเลย ร้านฉันน่ะทำแต่ของดีมีประโยชน์ ใช้เกลือจากเทือกเขาหิมาลายันเทือกเขาหิมาลายันนู่นนะ มันถึงได้รสชาติออกมาดีขนาดเนี้ย
โอ้โหฉันว่าแล้
โอ้ยแล้วน้องเธอไปไหนเนี่ย
ว
ฉันว่าเธอสองคนหาทางโกงฉันแน่เลย
เอะ เออ
ไม่ใช่ตอนนี้น้องฉันไปอ้วกค่ะ
โอ้ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะร้านฉันเริ่มหมดเนี่ย
อาหารอาหารเค็ม อาหารเค็มอะค่ะ
เอ้ย ไปอ้วกที่อื่น ร้านฉันเริ่มหมด น่าเกลียด
ไม่เห็นมีลูกค้าคนเลยค่ะ
มีลูกค้าฉัน วี ไอ พี เขาจะมาตอนไม่มีคนจ้ะ
ฉันไม่เชื่อค่ะ
เขาโอ้ยเขากินแบบ private พวกเธอนี่มา
พี่พี่
พี่พี่อะไรอะไร
ว่าร้านฉัน
พี่
อะไร
แอบไปคุยกันก่อนดีไหม
แอบอะไรคะ ไปจ่ายเงินเลยค่ะ เดี๋ยวฉันคิดตังค์ก่อน เดี๋ยวพวกนี้โกง คิดเงินคิดเงินคิดเงิน
พี่นี่นี่พี่พี่
เฮ้ยอะไร
คิดเงิน
เราแอบหนีดีไหม
อะไร ไม่ได้เดี๋ยวเราตำรวจจับแล้วเดี๋ยวเราเราไปดูซิ
ฮะ เขาไม่เห็นหรอกพี่พี่ออกด้านหลัง
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดพันห้าค่ะ
เดี๋ยว
จานละแปดร้อยห้าสิบอุ้ย คิดผิดค่ะ เออจานละเจ็ดร้อยห้าสิบ สองจานพันห้าค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมานะคะ
เออ
ไม่ได้นะคะ
เออ
ฉันจะแจ้งตำรวจจับนะคะ หลังร้านมีสถานีตำรวจนะคะ
โอ้โหค่ะเดี๋ยวจ่ายเงิน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
โอ้ค่ะเฮ้ย
พี่พี่
อะไรอะไร
เขาไม่คืนเงินเราใช่ไหม
ใช่
เราไปประจานไลฟ์สดกันเถอะ
เออนั่นแหละไปพี่คนประกาศเอง
เออเออ เออเออ เออเออ
เอามา
ประกาศใครใกล้ๆคนนี้เลย
ตรงนี้เลยนี่ เออใช่ตรงนี้แหละมาตรงนี้เลยมา
มาเริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาไลฟ์สดกันเรื่องแม่ค้าใจร้ายเอ้ยไม่ใช่ค่ะแม่ค้าเขาทำอาหารไม่อร่อยนะคะคือแบบอาหารเขาก็ไม่อร่อยเค็มปี๋เลยค่ะคนอาหารก็แพงแพงนะคะประมาณเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็แบบไม่อร่อยจริงๆนะคะทุกคนเคยชิมหรือเปล่าคะ
อุ๊ยทำอะไรกันคะเนี่ย
ไลฟ์สดค่ะ
ประจานไลฟ์สดค่ะ
ไลไลฟ์สด present ร้านฉันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยร้านฉันได้ออกทีวีเหรอคะ
ไม่ใช่ค่
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ะ ไลฟ์แจ้งตำรวจค่ะ
แจ้งตำรวจเรื่องอะไร
ก็โทร
ก็เรื่องนี้ไงคะ
สิ
เรื่องอะไร ฉันทำผิดอะไร ร้านฉันขายเอาจะดีของคุณภาพทั้งนั้นเลยนะ
เห็นคุณมากเลย
แม่ค้าเหวี่ยงนะเนี่ย ไม่เห็นมีคุณภาพ
เค็มก็เค็มเผ็ดก็
อุ้ย
ใช่
เผ็ด
อุ้ยโอ้โหโอ้โหพูดอย่างนี้แกเอากล้องมาเลยนะ เอากล้องมาเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ฉันถ่ายไปแล้ว
เฮ้ย หยุดหยุดถ่ายหยุดถ่ายเลยนะ
ฉันมีสำรองอ้าวฉันมี
โอ้ย
หยุด
สำรอง
พี่
ถ่ายเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ย
ใครอีกกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตามจากไลฟ์สดมาครับ บอกร้านนี้อร่อยอะครับ
ใช่ใช่ร้านนี้อร่อยมากค่ะ
ไม่
ไม่ได้อร่อย
คุณ
ร้านนี้เค็มค่ะ
ไม่ได้อร่อย
อ่าเดี๋ยวลองสั่งได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลองชิมก่อนครับ
ไม่ได้อร่อยเค็มเค็มเค็ม
เออเธอให้เขาชิมก่อนให้เขาชิมก่อน
อื มนี่เลยสูตรเด็ด อันนี้ของฉันสูตรเด็ด
อย่าค่ะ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 
นะถ่าย
อย่า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
คลิปเลยถ่ายคลิปเลยเธอ
โอเคโอเค
ถ่ายคลิปเลยฉันถ่ายคลิปเลย
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
อุ้ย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  ผมว่าแพงไปนะ
ไม่แพงหรอกค่ะ ยุคนี้น้ำมันก็แพงไข่ก็ขึ้นหมูก็ขึ้นคุณ
อืมจานเดียวเนี่ยนะครับเจ็ดร้อย
ใช่
เดี๋ยวผมลองกินก่อนดีกว่าเนาะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ได้ได้ได้
อุ้ย
พี่เดี๋ยวหนูมาแล้วแป๊บนึง
อร่อยใช่ไหมคะอร่อยใช่ไหมคะ
ทำไมเค็มอะครับ
เค็มอีกแล้วเหรอ ฉันชิมทุกจานแล้วนะ
ใช่ใช่ เค็มครับเค็ม
ฉันชิมแล้วมันอร่อย
ไปลองดูสิครับว่าเกลือหรือน้ำตาลครับที่ใส่อะครับ
ฉันชิมแล้วมันอร่อยอ่ะ
โอ้โหฉันว่าแล้วนี่ไงเห็นไหมเค็ม
อืมเค็มมากเลยคุณเอม่าลองไหมครับ
ฉันลองไปแล้วค่ะฉันก็เลยมาประกาศเนี่ย
เนี่ย อืมอร่อยอ่ะ มันก็ว่ามันก็ไม่เค็มอ่ะ
ไม่เค็มได้อย่างไร
คุณชอบเค็มมะเนี่ยคะ
งั้นไม่เป็นไรงั้น ไม่ต้องคิดตังค์เนาะมันเค็มจริงๆนะครับ
ใช
มันไม่เค็มอ่ะ
่
เค็มเค็มเค็มมากเลย
อะไรกันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คนพวกนี้อ่ะมันไม่เค็มอ่ะ
ไอ้อะไรอ่ะ
ตำรวจเองค่ะ
เอาคุณตำรวจลองเลยครับลองลองชิมอาหารเลยครับ
ตำรวจ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่ามันเค็มอ่ะ
ไหนอะมา
เนี่ย
โห
ลองสิ
เนี่ยเนี่ย
อืม มา
เค็มไหมครับคุณตำรวจ
มันไม่เค็ม
เอ้ย เอ๊ะ
จานละเท่าไหร่คะ
โคตรเค็มอะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
น่าเห็นไหมคะเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ
ไปอยู่ในคุกค่ะ
โอเคงั้นเราสามคนไปดีกว่าเนาะ
ใช
ไป
่
อืมของก็เค็มไปดีกว่าเนาะไปเถอะ
เถอะ
เออ พวกแกประจานร้านฉันแล้วฉันจะอยู่ยังไง
ไปเข้าคุกค่ะ
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยฉันผิดตรงไหนเนี่ย
ก็ผิดว่าของก็ไม่อร่อยขายก็แพงค่ะ
เฮ้ย
ไปไปไปเร็วไปเร็วเร็ว
ไม่ใช่แล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วค่ะ
อืมปล่อยเขาเถอะครับ
ไปแล้วค่ะ
มาเลยมา
มันเกิดอะไรกับฉันจะต้องไปหาหมอหรือเปล่าหรือลิ้นฉันไม่มีรสชาติอะไรเนี่ย
มาเร็ว พี่เห็นสำเร็จใช่ไหม
ใช่
สำเร็จสิกินฟรีด้วยร้านนั้นก็ไม่มีชื่อเสียงโอ้โหมาเปิดแข่งกับเราหรือ
อร่อยมากมากเลยอ่ะ
แต่อร่อยอยู่นะ
เปิดแข่งกับเราเองนี่ช่วยไม่ได้
ปลอมตัวเป็นคน
ใช
ตำร่วจก็ดีนะ
ไปไปบริการลูกค้าเร็วมาแล้วลูกค้ามาแล้วเร็ว
โอเคโอเค โอเค
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดี
แล้วอะไรดีแคร์แล้ว
อืมเอาไปแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะ
นี่ไงร้านนี้ไงที่เขาบอกว่ามันไม่อร่อยเนี่ย อ้าว ทำไมเขาต้องทำกับฉันอย่างนี้ด้วยของฉันออกจะอร่อย